ไม่กินอาหารเช้าทำให้ปากเหม็น ลมหายใจไม่สดชื่นนะคะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ เช้าแล้วรับประทานอาหารเช้ากันหรือยัง เพื่อนๆทราบไหมคะว่าอาหารเช้านั้นมีความสำคัญกับร่างกายของเรามากๆเลย วันนี้พยาบาลแม่จ๋านำข้อมูลดีๆเกี่ยวกับโรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณไม่รับประทานอาหารเช้านะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนแชร์คลิปนี้ออกไปค่ะ ให้เพื่อนๆคนอื่นของเราได้ทราบข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพนี้ด้วยนะคะ ถ้าแชร์กันแล้วเราก็ไปฟังกันเลย เพราะในขณะที่เรานอนหลับร่างกายของเราต้องอดอาหารมาตลอดทั้งคืน ร่างกายนะคะ ต้องใช้พลังงานจากอาหารมื้อเย็น ไปเลี้ยงหัวใจและสูบฉีดเลือดค่ะ และการรับประทานอาหารมื้อเช้านะคะ ยังเป็นการเติมพลังงานให้กับร่างกาย เติมพลังงานให้กับสมองทำให้สมองนั้นปลอดโปร่ง คิดงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างราบรื่นนะคะ อาหารเช้านะคะ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แต่สิ่งที่หลายๆ คนมักจะพลาดไปแล้วก็เข้าใจผิดก็คือการรับประทานอาหารเช้านั้นทำให้เกิดความอ้วน เพราะฉะนั้นถ้าจะลดความอ้วนต้องไม่รับประทานอาหารเช้า ซึ่งเป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆเลยค่ะ การรับประทานอาหารในแต่ละครั้ง เปรียบเสมือนการจุดเตาเผาให้กับร่างกายทำให้ร่างกายเกิดเมตาบอลิซึมค่ะ ซึ่งหลักจริงๆแล้วของการลดความอ้วนที่ถูกต้องนะคะ คือการรับประทานอาหารให้ครบทุกมื้อ และจะให้ดีควรแบ่งอาหารออกเป็นมื้อเล็กๆหลายๆมื้อเพราะแต่ละครั้งที่เรารับประทานอาหารเข้าไป จะทำให้ร่างกายของเราเกิดเมตาบอลิซึมขึ้นค่ะ เมื่อร่างกายเรียนรู้ว่ากำลังจะขาดสารอาหาร เพราะเราไม่เติมอาหารเข้าไป ร่างกายก็จะหยุดเผาผลาญค่ะ ก็จะไม่เกิดเมตาบอลิซึมขึ้น เพราะฉะนั้นยิ่งงดอาหารยิ่งเกิดความอ้วนนะคะ ถ้าเราไม่กินอาหารเช้า จะยิ่งทำให้เราสามารถป่วยเป็นเจ็ดโรคนี้ได้ค่ะ โรคอ้วนค่ะ เพราะการที่เรานอนมาตลอดทั้งคืน ร่างกายใช้พลังงานจากอาหารเมื่อวานไปแล้วนะคะ และยิ่งเราอดมื้อเช้าจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ มื้อต่อไปก็จะกินหนักขึ้น พอถึงช่วงเวลาประมาณ สิบโมงถึงเที่ยงนะคะ ก่อนเวลาอาหารกลางวัน ร่างกายจะยิ่งโหย สมองจะหลั่งสารเคมีเพื่อให้เรากินอาหารมื้อกลางวัน มื้อเย็น หรือกินจุกจิกมากขึ้น ทำให้เป็นสาเหตุของความอ้วนและอ้วนง่ายค่ะ การไม่กินอาหารเช้าเสี่ยงต่อโรคเบาหวานค่ะ กรมอนามัยออกมาเตือนแล้วนะคะว่า การไม่กินอาหารเช้านั้นจะยิ่งทำให้เสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวาน เพราะการอดมื้อเช้าทำให้เกิดภาวะดื้อต่ออินซูลิน และมีการวิจัยนะคะ พบว่าหากเรากินอาหารเช้าเป็นประจำ จะสามารถลดภาวะดื้ออินซูลินได้ถึง สามสิ สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะทำให้เสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานน้อยลง ไม่กินอาหารเช้าเสี่ยงต่ออัลไซเมอร์นะคะ เพราะอาหารเช้าจะเข้าไปช่วยกระตุ้นพลังงานให้สมอง ทำให้มีความจำที่ดี แต่ทางตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราไม่กินมื้อเช้า ร่างกายจะไม่สดชื่น หลงลืมง่าย ความจำไม่ดี ไม่มีสมาธิ หากทำต่อเนื่องกันนานๆก็จะนำมาซึ่งโรคความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ค่ะ เสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดในสมองและโรคหลอดเลือดหัวใจนะคะ เพราะในขณะที่เรานอนหลับ หกถึงแปด ชั่วโมง เราไม่ได้รับประทานอาหารหรือดื่มน้ำเลย จะทำให้ร่างกายขาดน้ำ ทำให้เลือดข้น เพราะร่างกายยังคงต้องใช้น้ำตลอดเวลาในการหมุนเวียนของเลือดและขับของเสียออกจากร่างกาย ยิ่งถ้าหลังจากตื่นนอนเราไม่ดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารอะไรเข้าไปเลย เลือดเราจะยิ่งมีความเข้มข้นสูง ซึ่งจะทำให้เส้นเลือดที่ส่งเลือดไปเลี้ยงสมองหรือหัวใจอุดตันได้ และมีผลการวิจัยจากสมาคมแพทย์โรคหัวใจในอเมริกาเมื่อปี สองพันสาม นะคะ พบว่าการกินอาหารเช้าอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองลงได้ ไม่กินอาหารเช้าเสี่ยงต่อการเป็นโรคกรดไหลย้อนนะคะ เพราะสาเหตุหลักๆของการเกิดโรคกรดไหลย้อนก็มาจากพฤติกรรมการบริโภคของเรานั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะไม่กินอาหารเช้าแต่ไปดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น ชากาแฟอย่างเดียวเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะ ถือเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลยค่ะ ที่ทำให้น้ำย่อยหลั่งออกมา เมื่อกระเพาะอาหารหลั่งน้ำย่อยออกมา แต่ไม่มีอาหารให้ย่อยนะคะ ก็เกิดอาการกรดไหลย้อนขึ้นด้านบน ทำให้เกิดอาการปวดแสบบริเวณลิ้นปี่ หรือบางครั้งอาการรุนแรงอาจทำให้เกิดโรคกระเพาะได้ในอนาคตนะคะ เสี่ยงต่อการเป็นโรคนิ่วค่ะเพราะการไม่รับประทานอาหารติดต่อกันนานกว่า สิบสี่ ชั่วโมง จะทำให้คอเลสเตอรอลในถุงน้ำดีจับตัวรวมกันนะคะ และถ้าหากทำเป็นประจำ ก้อนคอเลสเตอรอลที่จับตัวกันนั้นก็จะแข็งและกลายเป็นนิ่วได้ค่ะ และการกินอาหารเช้าเป็นประจำ จะช่วยให้ตับอ่อนปล่อยน้ำดีออกมาละลายไขมันหรือคอเลสเตอรอลนั้นนะคะ ไม่ให้จับตัวกันเป็นก้อนแล้วกลายเป็นนิ่วได้ค่ะ ไม่กินอาหารเช้าทำให้ปากเหม็น ลมหายใจไม่สดชื่นนะคะหลายๆคนคงคิดว่า อ้าว ก็ไม่กินอาหารเช้า ก็ไม่มีเศษอาหารติดอยู่ในซอกฟัน แล้วเกิดกลิ่นปากได้อย่างไร คุณเข้าใจผิดนะคะ เพราะการรับประทานอาหารจะช่วยกระตุ้นให้ต่อมน้ำลายผลิตน้ำลายออกมา ซึ่งช่วยขจัดแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของกลิ่นปากและลมหายใจเหม็นๆได้ เมื่อไม่กินอาหารเช้า ต่อมน้ำลายก็ขาดตัวกระตุ้น น้ำลายในปากแห้ง แบคทีเรียก็ส่งกลิ่นแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะและนี่คือสาเหตุที่ทำไมไม่กินอาหารเช้าแล้วมีกลิ่นปาก เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆทุกคนหันมาทานอาหารเช้ากันเถอะค่ะ ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรค มีความจำที่ดี มีสมาธิในการเรียนแล้วก็ทำงานได้ตลอดทั้งวันนะคะ และที่สำคัญยังช่วยให้เราไม่อ้วนด้วยค่ะ แต่ใครนะคะที่ไม่อยากรับประทานอาหารมื้อหนักในตอนเช้า ก็สามารถทานเป็นอาหารเบาๆ แต่ควรจะมีคุณค่าอาหารครบทั้งห้าหมู่นะคะธัญพืชไม่ขัดสี เพิ่มโปรตีนด้วยการใส่นมหรือใส่ไข่ แล้วรับประทานพร้อมกับผลไม้ต่างๆนะคะ เราก็ได้รับประทานอาหารเช้าที่มีประโยชน์ มีคุณค่าครบ ห้า หมู่แล้วค่ะ และพยาบาลแม่จ๋าเคยฟังข้อมูลดีๆมาจากเพจของคุณหมอทีมนะคะ ท่านกล่าวว่ากำหนดอาหารได้กำหนดความผอมได้ค่ะ ถ้าเราสามารถทำอาหารได้ด้วยตนเอง ปรุงอาหารเอง เราก็สามารถควบคุมน้ำหนักของเราได้ค่ะ เพราะการที่เราปรุงอาหารเองเราจะรู้ว่าเราจะใส่แคลอรี่ลงไปเท่าไหร่ ใช้น้ำมันประเภทไหน ความเค็มความหวานเท่าไหร่ ถ้าไม่มีเวลาทำในตอนมื้อเช้านะคะ ให้เราเตรียมอาหารไว้ตั้งแต่มื้อเย็นค่ะ แม่จ๋าเองก็ทำแบบนั้นเหมือนกันนะคะ เพราะเช้าก็ต้องรีบไปทำงาน เตรียมอาหารของเช้าวันใหม่ไว้ตั้งแต่เย็นวันนี้ แล้วก็แช่ตู้เย็น เช้าก็นำออกมาอุ่น แล้วก็สามารถรับประทานได้ค่ะ แต่ถ้าเราไม่เตรียมอาหารเองนะคะ เช้าเราเร่งรีบ อาจจะทำให้เรารับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ และอาจจะเกิดโทษกับร่างกายด้วยค่ะ ทานบ่อยๆไม่ดีนะคะ อดอาหารเช้าก็ไม่ดีนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แบ่งปันข้อมูลดีๆ ให้เพื่อนๆคนอื่นของเราได้ทราบข้อมูลในการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ กดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยค่ะ ขอให้คุณทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย